สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารความคืบหน้า โครงการประกันรายได้ข้าว นับตั้งแต่คอรอมอมีมติ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางเกษตรกรหรือชาวนานะคะ ให้ความสนใจและติดตามถึงการจ่ายเงินส่วนต่างของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ผ่านการเคาะราคามาแล้ว ห้า งวด ล่าสุดถึงงวดที่ หก นั้น กลุ่มเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวในวันที่ สิบสองถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จะมีการเคาะราคาประกันข้าว ห้า ชนิดไปตามปกติทุก เจ็ด วัน ไว้เป็นราคาอ้างอิงในการจ่ายเงินชดเชยในงวดที่ หก สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแจ้งเก็บเกี่ยวในวันที่ สิบสองถึงสิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างข้าวแต่ละชนิด หน้าความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ชดเชยตันละ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้าสอง บาทค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ชดเชยตันละ สามพันเจ็ดร้อยสี่จุดห้าเอ็ด บาทนะคะ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ชดเชยตันละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่จุดสามสาม บาทค่ะ ข้าวเปลือกเจ้า ชดเชยตันละ สองพันสองร้อยสี่สิบหกจุดแปดเอ็ด บาทนะคะ ข้าวเปลือกเหนียว ชดเชยตันละ สี่พันเก้าสิบหกจุดสี่สี่ บาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เกษตรกรสามารถเช็คข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้ที่เว็บไซต์ของเกษตรกรนะคะ หรือสามารถตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile ของธนาคารธกส สำหรับเกษตรกรที่สมัคร บี ดับเบิลยู เอ ซี Connect จะได้รับข้อความแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Official บี ดับเบิลยู เอ ซี Family นะคะ เมื่อเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณข่าวสารจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ